สวัสดีค่ะ นี่คือดินหมักใบก้ามปูนะคะ ดินร่วนมากๆเลยค่ะ มีส่วนผสมของใบก้ามปูเยอะมากๆเลยนะคะ ย่อยสลายดีแล้วค่ะ ก็จะมีหลายๆท่านนะคะ สอบถามเข้ามานะคะว่าแอดมินนะคะใช้ดินอะไรนะคะ ในการอนุบาลต้นกล้านะคะ หรือว่าปลูกต้นกล้าในกระถางค่ะ นี่เลยนะคะแอดมินใช้ดินหมักใบก้ามปูค่ะ เป็นปุ๋ยหมักจากธรรมชาตินะคะ ก็จะสามารถปลูกได้ทั้งไม้ผล ไม้ประดับ แล้วก็ผักนะคะ ย่อยสลายดีแล้วค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ 1ถุงนะคะก็จะน้ำหนักนะคะประมาณ 3-5 กิโลค่ะ ถ้าปลูกในกระถาง 8 นิ้วนะคะ ก็จะสามารถปลูกได้นะคะประมาณ 3-5 กระถางค่ะ ดูสิคะผักที่แอดมินนะคะปลูกค่ะ ก็จะมีทั้งไม้ผลไม้ประดับนะคะ มีทุเรียน มีอัญชันนะคะ ที่แอดมินปลูกไว้ในกระถางค่ะ คือแบบว่าไม่ต้องใช้ปุ๋ยอะไรเพิ่มเลยนะคะ เพียงแค่ปลูกด้วยดินหมักใบก้ามปูค่ะ นี่นะคะต้นทุเรียนค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เพียงแค่รดน้ำนะคะ ต้นไม้ของเราก็จะสวยงามค่ะ สะดวกมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับท่านนะคะที่ไม่สามารถนะคะ หาดินมาปลูกได้ค่ะ ก็สามารถเลือกซื้อถุงนะคะ ซื้อดินถุงนะคะ มาปลูกได้เลยค่ะ ดินหมักใบก้ามปูนะคะ 4 ถุง 100 นะคะ ถ้าท่านไหนนะคะสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ต้นกล้าสวยมากๆเลยนะคะ ถ้าดินดีนะคะ ต้นไม้ของเราก็สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ